แทงมันเล่นวาลาดิเมียร์รอบที่แล้ว ทำไมเงียบกันหมดเลย
สองสอง
เอา
สองคน
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่ใช่
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
แต่ว่าอีกสามอีกสามคนยังไม่ได้ปะ
ดูทุกคนดูช็อกไปเลยอ่ะ พอกูพูดเสร็จอ่ะ
เสียงใครเมื่อกี้
ไม่ใช่เออ Autty มึงดูด้วย support เขายัง skill ช่วยเลยมึงมีแรงน้ำใจมากเลยนะ
กูไม่ว่างเพราะกูตอนนี้กูกินไข่อยู่
คนไทยหรือเปล่าเนี่ย ไม่แปลว่าดูดควยหรอ
มีไข่ของผัว
โอ๊ย
อ้าวแล้วเขาดึง
อะไรอะอะไรอะ เอาอะไรใครทำอะไร
Autty โดนดึงไปเย็ดเมื่อกี้
ทำไมอะกู
หมดแต่อมไข่อยู่นั่น
เอ้ยกินค่ะกินไข่พอ
อือ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไปบนเอ้ยอะไร
เป็นไงล่ะ
รักคนเย็ด
อีกแล้วล่ะ
ไม่เจ็บอีกอ่ะไม่เจ็บ
เจ็บเถอะเจ็บเถอะเจ็บได้แล้วเจ็บได้แล้ว
กูตอด กูตอดอยู่นี่ไงกูเห็นไหมเลือดมันเท่ากูเลยมึงด้วย
ใคร <laughs> เคย
อยากไปข้างบนอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
อาร์ตี้โดนแน่
ถามว่าสู้ได้ไหมก็อาจจะสู้ไม่ได้นะ
มันพยายามจะแทงหนู
เฮ้ย
มัน
ตาย
พี่ชู
ไม่เป็นไร ฆ่ามันอีเหี้ยเอ้ย
โอ้ยลูกกระสุนกูเม็ด
ไปตีมันดิ แปดนักสี่ไปตีมันดิ มันไม่มีการ skill
แฟดแฟดอีกไหน
เอาอีเหี้ยนี้ก็ได้
ไหมล่ะเอาไหมล่ะไอ้เหี้ย กูเมนเคนนะเนี่ยเอาไงอ่ะ
เก่งมากค่ะ
มึงกูจะแปลงร่างได้แล้วสี่นาทีอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะรีบจังอะ แล้วรีบไปไหนอ่ะ
แปลงร่างเป็นเอเลี่ยน
เอ้ย
เอ๊ะอะไร แปลงร่างเป็นอาร์ตี
แล้วไม่ใช่เป็นแอเลี่ยนอยู่แล้วเหรอ
อุ้ย แปลงร่างได้แล้วเป็นอะไรของที่มันต่ำขนาดนั้นเนี่ย
เป็นมึงอะ
บอกเป็นอาร์ตี้ค่ะตอนแรกไม่ทันแล้วมึงอ่ะ
ถ้าเกมนี้ไม่มีตัวเนี่ยไม่มีแทงให้ฆ่าทำไง
ผม
ฉันฉันได้แทงแล้วฉันได้เป็นตัวแทงเอ้ยฉันได้เป็นอันนี้แล้ว
คือตอนนี้มันเป็นเลนอื่นบ้างนอกจากเลนหนูไหมเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ได้เพราะว่ามันแกงไงมันบอกว่ามากลางหน่อยครับข้างล่างพร้อมนะข้างล่างพร้อมนะโดนดึงแอบแอบได้ปะล่ะ
นี่อะไรวะ
ได้ได้
มันมีฮิวอีกเฮ้ยเอ้ย
แต่อย่าเพิ่ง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  เอาแล้วไปแล้ว
มันอีกไหนมัน
มันไม่มีแฟดมันแฟดแล้วอีเนี่ยไม่มีแฟด
นี่
นี
เออ
แล้วมันมั่นอะไรยะเขารอกันคะอะไรไม่ไม่จ้าโดนจริง
่ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปแปลงร่างก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแปลงร่างก่อน
กูโดนจริงไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อกี้ <laughs> กูโดนจริงไม่ได้แผนแล้วทั้งนั้น
นิวจีนมันจะชอบแบบร้องไปอะไรเงี้ยอันเมลจีนอันนิวจีนอันโนชานันนันจีนอันนิวจีน
เฮ้ย อโนจีนหมูจีนเหนียวจีนมอนจูน
เดจีน เอ้ยอะไรเอา
ไอ้เหี้ย
แมนจีน
บวกกันอีกแล้วหรอ
แนนจูนอมงกือเฮ้ยเฮ้ย
ฉันเพิ่งฉันไม่เห็นว่ามันมา
รอดไหมอาร์ตี้
สไลด์
เฮียกูต้องแฟดเลยอีเฮียนี่โผล่หน้ามา
รอรอรอ มาด้านหลังด้วย
อมงจีนอมงนาอมงกีนัมบตุกา
น้องได้
<laughs>
น้องหน้า
กูอยู่กูอยู่
น้องหน้าเลย
กูมาแล้ว Autty กูมาแล้ว
อันนั้นจีนอันนั้นเออมันมานาเม็ดมันมานาหมดมันมานาหมดมันมานาหมด
เลยมามานาหมดมานาหมด แต่ซับไม่รู้มีแฟดหรือเปล่า
ล็อกต่อ
ไม่แคร์เอาดิเอาดิเอาดิ
กำลังไปกำลังไป
นี่ นี่ Autty เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
แบบนี้จะ
โดนดึงออก
มันมานามันมีมานาแล้วนี่
กูอีสัส มันมีมานาระวัง
เอาดิเอาดิอันนี้
เฮ้ยมันนั่นนะมันจงจีมันก็
เออสวยมาก
ยกค่ะ
โท
แม่ฉันมี
กูมีสิงอยู่กูมีสิง
มันนั่นจี
แม่แม่
อยู่กูมีสิงอยู่
ลง skill ฉันก่อน
อันนิ้วจีน โอ้ยสิงไม่ได้อีสัตว์เอ้ยขวยเย็ดแม่
โอ้ย
เออ
มึงดูเลือดมัน Autty ยิงจิชุยิงเอาอีกเอาอีกเอาอีกแฟดมีไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีกอันนิ้วจีนอันนิ้วจีน
ไปไหน ไปไหน
อามูนาอามูจีนอานะ
เมื่อกี้สิงไม่ได้ขอโทษประเทศไทยเจ้าค่ะ
โดน knock up เหรอ
เหมือนจะโดนเหี้ยอะไรสักอย่าง
<laughs> ไม่รู้เต็มไปหมดเลย skill มันอะ แข็งนะบิดแข็งดักแน่เอ้ย
เอาดึงก็ดึงเหอะอีเหี้ยเอ้ยมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เจ้าใคร
โอ้โห กูอยากไปช่วย skill อ่ะ
เอาสิเอาสิกูเป็นแท้งนะอาเซียมาอีเหี้ย
มึง กูนึกว่านามิ
สวยมาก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 
อาเซียอาเซียเออ แปด
อีควยอะไรสัตว์
กูมีอันติ ไปไหนหรอวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนอะ
นั่นไง
ไอ้เหี้ยมันพุ่งมาลงข้างล่างแล้วกูมองไม่เห็น
ไปดันบ้านไป อะไรขนาดนั้นเนาะ
อ้วนเสียงเข้าเปิดดังจังเลย หูตึงเหรอ
นี่เพิ่งออกจากบ้านนะกำลังวิ่งขึ้นไปข้างบนใช้เวลานาน
<laughs> พี่ชูมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
ข้างบนป่าข้างบนป่าข้างบนป่าข้างบน
อุ้ย
ใช่ไหม
อืม โอ้สวยมากเอามันดิเป็นอีเหี้ยนี่เป็นมั่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยมัน
บ้อมป้อมตีไข่เหี้ยบ้อมดีบ้อมดี
เอ้ยเออปองปองปองฉี
แล้วกูได้คิวเลย
ไม่เป็นไรเอาไปเลย
ไอ้ได้เลย บี เค บี ถ้าหน้าป่ามาอยู่แถวกลาง
ป้อมป้อมป้อมจะแตกอุ้ยไม่ได้
มันมาลาตี้
Autty
แล้ว
อาร์ตี้
ถอยนะ Autty ถอยนะ Autty ถอยนะกูไม่ได้อยู่แถวนั้นนะ
เฮ้ย
อีอีข้างหลังข้างหลัง carry มันมาเติมแล้วมันจะดึงระวัง
ถอยเลย
เออนิ้วจีน
ได้คิวอีกแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แฟดเลย
กูต้องกันบ้านไม่งั้นบ้านแหก
เออกูก็ไปอยู่กูฆ่ามันได้ด้วยซ้ำมึง
กู กูหนึ่งหนึ่งไม่ได้
เอ ดีซีใช่ป่ะเมื่อกี้
หลบไป มันมันมันแฟดแล้วก็มันแฟดแล้วก็
มันแฟดแฟดแฟด
skill มึงอะหลบดีๆกูจะเข้าให้ได้กูหนึ่งหนึ่งกับมันได้มึงอะระวัง มึงล่อคีไปทางอื่นกูจะสิ่ง
เรียบร้อย
ลงไป กูมาแล้วอีเหี้ย
อุ้ย
นั่นไงกูบอกแล้วมันจะเข้ามึงกูพูดอยู่เนี่ยไม่ทันขาดคำเลยอย่ามาอยู่ใกล้หน้าหี
อาร์ตี้
กูอยากช่วยอ่ะ
ไม่คุ้มเลย
เพื่อนผมอะ ฟิลิปปินส์
ป่าเดินขึ้นบนไปแล้ว
นี่ว่าแล้ว
เล่นเอเปกเนี่ยแหละ ก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมเลย น่าจะกลับมาเล่นแล้วมั้ง เจคคอนเนอร์ คอสเนอร์ ที่มันเข้าไป
มันกด skill ไม่ออกอีเหี้ยเอ้ย
ตีมันหน่อย
เน็ตเป็นไรวะ
โอ้
คือแม่คุยมาโคตรเยอะเลยมีคำเดียวเนี่ย
อันนี้ อันนี้เราสามสองนะ
ทีมมาโคตรยาว
ไม่คอมฉันแปลกๆตอนนี้กด skill ไม่ติดเน็ตมันมันออกช้าๆ
เมื่อวานเมื่อวาน
กดแล้วเพิ่งจะออกอ่ะ
มาดิเมื่อวานฝรั่งเข้ามา
เอฟมี
อะไรละลองหน
คือ ตีกู
ข้างหลัง มีต่อก่อนละ ขึ้นของแทงสู้ได้ฉันสู้ได้อยู่แล้ว แล้วก็มาดึงอีเฮียนี่อีสัตว์นรกเนี่ย เรเดียนช่วยเพื่อนด้วยนะอีเฮียเนี่ยเดี๋ยวก่อน ระวังดึงจากตรงเนี้ย
ไปแล้วไปตี
มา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 เดี๋ยวเจอกูค่ะอีเฮียเดี๋ยวก่อน
มาเลยครับโอ้โห
ไม่น่าไหว
เพราะว่าจานคุณโทรศัพท์แฟนอันนี้ จานคุยแบบ
วีนเลย
นิ้งเลย
มันไม่ได้สั่งแต่ก็วีนค่ะ
มันไม่ได้อยู่เลย
ไปลิฟต์กันหมดเลยมาเลยอ่ะเป๊ปก็มีอันติ เอาลิฟต์เลยเอาลิฟต์เลยหรือจะฆ่ามันเหรอ
สมิลาสมิลาสวย
โอ้ยอีเหี้ยมันมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ข้างหลังข้างหลัง สวยมาก
ลิฟต์ไม่ได้อีเหี้ยมันแตกแล้วบาลอนอะ
เราเอา เอาบาลอนเลยไหมล่ะ
ก็บอลลอนเลยจบ
หมดเลยจาน
ไหวเหรอ อาร์ตี้ตีไหวเหรอ
เอา
ก็มาดิ
มันมีอาเซียคนเดียว
ก็มาช่วยกันนี่
ฉันไม่มีสมัยครบที่พันสองนะ
ก็มาช่วยกันนี่ก็มาช่วยกันสิ
ดันไปดันบนไปดันบนไปไปดันบนเอาจะเอาเหลือยังไง
ก็มาช่วยกันอ่ะ
เราต้องมาให้ครบ damage ช้ามาก
ก็ไม่มาก็กลับเถอะจะตายแล้ว
ตีหวาดด้วยตีหวาดด้วยหวาดตรงนั้นน่ะหวาดตรงนั้นน่ะ ชนะขอ damage หน่อย ขาดเยอะมาก มีสมัยอยู่มีสมัยอยู่
ไปบุกจานนะ
มันจะดึงนั่นไง
เลยนะจานนะ
สมัยไม่ครบพันสองเนี่ยกะไม่ถูก
มาแล้ว จาน จาน
รอดอยู่แล้วซันนาเพราะซันนาสวย
เฮ้ยหลังจากที่วีแล้วเมื่อกี้
โอเครอดใช่ไหม
เอาโดนดึง
ผมออกผมออก
รอด
รอดอยู่ รอดอยู่
เอออาติยิงยิง ยิงอาติได้ก็อันติไปเลยอยู่
อาร์ตี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตรงนี้
มาเป็นภาระแล้วเราก่อน
หลังจากที่วีโซน่าตอนเมื่อกี้
มันเล่น
ดูก็ฟูดีโซน่าขึ้นสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาอีนี่หลุมคามันนี่นี่นี่
ข้างหลังข้างหลังเป๊ปมี ulti อยู่แต่ว่าเป๊ประวังนะอาร์ตี้มึงระวังให้เป๊ปเข้าไป
ไอ้เป๊ปเป๊ปเอาอีนี่
ulti เป๊ปมีซอนย่าไหม
ไม่ถูก
อยู่ในนี้
ดีผมว่าคุณ
โอ้ยแรงเกินอีดอก
โอ้โฮ พุ่งไปเลย
โอเค
แรงมาก
มันพุ่งไปฝั่งนี้ค่ะ
โอ้
เอา
โดนตีสองทีอ่ะ
ชิบหายแล้ว
แรงอยู่แล้วเราเป็นเรนาต้าเลือดเราก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ
ไม่รอด
วันนี้คนเยอะจังวันนี้คนแสนกว่าค่ะวันนี้มาดู กูจะเล็งสมิลาคนแรกเลย
โอ้ยแค่เล็งเลยพี่แจ็คไม่ต้องห่วง สำคัญ
ไอ้เชี่ย
เอ้ยไม่ทันแล้วมีคนโดนเล็งไปก่อนแล้ว
ตายไปเลย
ตรงนี้ไม่มีวอร์นะอีดอก สแกน
อาจจะมีตัว
ตอน
แล้วนะ
อื่นแล้วบ้าง
ตอนยิงมันเห็นตัวไงพี่
เฮ้ยโดนปะน่ะ อุ้ยน่าตายมากระวังโดนเปิดระวังโดนเปิดไม่มีพี่ชูอ่ะพี่ชู skill อย่างน้อยก็มี ulti อ่ะ หลบหลบหลบทุกคนเลยหลบทุกคนเลยมาเอาบูได้นะซาน่า
พี่ล็อกสวยมาก ได้หนึ่ง
เลิศเกินอีดอกกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
นี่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 มันจะหนึ่งมึงในบ้านแพนทีนแพนทีน
หนีไปหนีไปหนีไป
รอ หัวไม่แตกเหรอ
ล็อกฉ่ำมาก
อ้าว
เสียดายจัง
มาใช่มัมป๊อปฉันป๊อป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 อยู่รอนเฮ
ไม่ทันแล้วมันสี่ห้าอีกแล้วกลับไปเถอะ
ป๊อปป๊อปอยู่รอนเฮ
พอกันก่อน อันนี้อันติใส่กู
ตายสิบหกแล้วเหรอเพิ่งเห็น
ใช่ค่ะ
นี่เกือบโดน
ข้างหลังระวังด้วยนะหาจังหวะป๊อปนี่ออกมาเลยจบจบ วาดวาดวาดป๊อปไม่ได้วาด
ลองไปเขาเลย
อุ้ย
ตอนหน้าอันติกำลังเลงอยู่เลงอยู่กูมงอยู่เออ
บีม นี่แหนะ
จ้าอยู่เพื่อน
เซจูนี่อ่านว่าอะไรคะอ่านว่าเซจูอานี่
นี่แต่ว่าฉันตายเร็วมาก
เธอก็รอแค่อันติข้างหลังอ่ะ
ฉันยินหลังๆละกันรอมันกัน skill หรือสไลด์ไปแล้วฉัน
เฮ้ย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  ระวังนะเป๊ปโดนดึงก็ตายเหมือนกันนะ
ว้ากูจะโดนดึงหรือเปล่า
อืม
เออ
เป็นหนู teleport ลงมานะแป๊บนึง
ยอดเหี้ย ดึงไปแล้ว
เฮ้ยมันดึงไปแล้วตีบอดก่อน
ขอวาดตรงนี้หน่อยขอวาดตรงนี้หน่อยมังกรอ่ะ
แป๊บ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 อีนี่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 กูอยู่
มาแล้วมาแล้ว teleport ลงมาแล้ว
มันจะกัน skill ป่ะจะป๊อปอ่ะ
อาจารย์อันติอันติอาจารย์เลย
ว้าว
สวยมากเป๊ป
ตามนี้สวยมาก
โอ้แต่ไอ้ที่นี่ไม่ตาย
โอ้โห damage ไหมเออไม่ใช่ damage สิเหี้ยดูดเลือดแบบบลึดเข้ามาเลย
กูโดนซีซียัดแบบไม่ไหวแล้วอีเหี้ย
สวยเอ้า
เหลือสิบ
ติดเผาไหม
มันฮิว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 ได้ยินเสียงฮิว
โอ้โหเลือด
ไอ้เหี้ย
มึงดูเลือดมันเด้ง มึงดูของมันดิ
อะไรมาก
บึ๊บทีเดียวเลือดเต็มเลย
ดูของมันฮิวมันสิ มันได้คิวมากเลยนะยี่สิบกว่าตัวเลยนะ กูยังไม่มีตัดฮิวเลยกูขึ้นแต่เป็นของแบบ you know อยู่พี่อยู่เกิดแล้ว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 
กูยิงไม่ได้ตรงที่มันมีปัดนี่แหละกูรำคาญ
สวย
ได้
โอ้สวยอ่ะ
ทันหน้า เอาบาลอนบาลอนไปแลกบาลอนไปแลกบาลอนไป
เออให้มันรู้ซะบ้าง มันรู้เลยว่าใครตัวแม่
ตัวแม่สุด
อ้าว
เดี๋ยวหนูออกตัดช่วย
น้ำเต็มแก้วแล้ว
กดผิด
เดี๋ยวมัน slow เดี๋ยวมันจะ slow
โซโล่ละโซโล่ละ
เอาเอาเอาอ๋อนี่ว่า
เดี๋ยวมันก็จะหยุดเดี๋ยวมันจะ slow เอง
ๆระวังระวังระวังมันอันนี้ อุ้ยสวยเกิน
อุ้ยสวยแม่
อย่ามั่นกูให้มันมากนะอีสัตว์
สมิลาตัวเดียวบารอนแล้วก็ดันกลางเหรอ
กูถึกไหมล่ะกูถึกชิบหายกูจะบอกให้ไปเอาบาลอนก่อน
เหลือแต่เพนทีออนเหลือแต่เพนทีออนเหลือแต่เพนทีออน
มากซอฟ
ไปเปิดเลยเปิดเลยบาลอนหลับไปเลยไปเลยมีสมัยอยู่ยังไม่ได้ใช้เลย
โอ้ย เอ พี เอส เป็นอะไรเนี่ย
ถ้ากูไม่โดนซีซีอ่ะกูไหลยาวเลยข้างหลังกูจะบอกให้ เพราะกูถึกค่ะ
อีนั่นมาได้นะ
ไม่กลัว เรามีซีซีเลย
เพดอนอยู่ข้างล่าง ตีกันไปก่อนกูไปจัดการสมิลาก่อน อี ติดค่ะ
ตัดเลือดแล้ว เดี๋ยวขึ้นตัดเลือดให้
เฮ้ยเฮ้ยเอาซิเอาซิเอาซิ
กันแล้วกันไปแล้ว
อุ้ยสวย
ปึ๊บกัน
เป็นไงล่ะ
กูนัดสี่พอดี
ไม่มีแทงให้นี่ยากอยู่นะเพียง
สิงสิงฮิวฮิวฮิวสิงฮิวฮิว
หิวไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงกูตัวกูฮิวไม่ใช่มึงฮิวใครไอ้เหี้ย
อ๋อ
<laughs> อีอาร์ตีดูฟังเสียงด้วย
มาแล้วมาแล้ว
จินมานี่ทุกคนจินมานี่ จินมานี่วิ่งวิ่งออกไป
เอาเลยต่อยิงเลยกลัวอะไรไม่มีใครทำอะไรมึงได้แล้วยิงต่อไปเลยนี่จะเอาเลยตบตียิง
ยิง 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 ยิง
ยิง
เออจบ
เออ
ดันบ้าน
พี่ชูโอ้โหอยากอมให้พี่เอ้ยอยากเลียพี่ชูจัง
เก่งมากอีน่าหี
เอ้ยมาเรียน
ก็ กูเพิ่งเห็นอติพี่ชูทำงานก็เมื่อกี้แหละ
อยากเลียให้พี่ชูจริงๆขอเลีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แทงนะแทงนะ
เฮ้ยอะไรอะมาดิ
เจอเรื่องอะไรใช่
แทงมาพี่หึง
skill หนึ่งมันไม่โดน creep ไงเห็นแล้วอีรักมันปรับ
ดูดันป้อมล่างอยู่
เหลือแค่อีนี่มันเกิดคนเดียวเรามันแฟดเข้านะเรามันแฟดเข้านะแฟดเข้าพี่ชูก่อนคนแรกอ่ะ
ไปละจ้า <laughs>
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ดันล่างอยู่
Autty Autty มึง ระวังนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไร
อาทิเปิด ulti ให้มัน
ดันล่างอยู่
slow ดี ulti ให้มัน slow เดี๋ยวซาน่าที่จะติดตาม
เออ
เออ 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 เอ
สวยมาก
เออเห็นไหมล่ะ
อ
เฮีย คอมกูกระตุกนะ
จะตายแล้ว
เออ
เออได้อยู่ได้หมดได้หมด
เออ
คอมกระตุกคอมกระตุกคอมกระตุก
อีกทีละ
คอมกระตุกแต่อยู่หน้าสุดเลยตอนเนี้ย
คอมกระตุก มึงทำไมมัน
ความความกระตุก
กำลังไปกู
แหลกจังเลย
นุโมท
กำลังไป
บวกบวกจนคอมกระตุกกับเพชร
อนุโมท นานุโมท มานานุโมท
อืม
ดันเดียวดันเดียว
มานานุโมท
มานาหมดอีเหี้ยออกมาออกมา
อาร์ตี้ Autty กูตายแล้วนะ
แล้วแต่กี้แล้วค่ะหนูไปแล้วนะหนูไม่สู้นะ
โอ้โ
เอ
มานานุโมท
ออยากกับกูก็ไม่บอก
ห
สงสารใครดีวะ
สงสารบิชูตอนเนี้ย
มาเร็วมังกรเกิดพอดีมาเร็วๆ
ฟังแล้วเหนื่อยอ่ะ
อยู่หน้าแต่กระตุกไม่หยุดตอนเนี้ย
ด้านล่างเอ่อเข้าอีก
เมื่อกี้อะ มาแล้ว
มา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 ยืนโซช่วยกัน
วิเดทอะ
เฮ้ยเอาเลสผมอีกแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อนมันก็อยู่เอ้ย
รอรอรอ
เป๊ปเป๊ป
เราเราจะเอา
เป๊ะ
ตี
ทางไหนอะ
อันติสัญญา
ซอนยา
อุ้ยไม่โดน skill สามอ่ะ
อุ้ยสวยสวยพี่ชูสวยตีมันตีมันตี
ยังไม่มีนาทีน่ะ
สนะมีอันติอีกแป๊บนึง
มันฮิว
โอ้โหไม่ตายเนี่ยดูสิอีเหี้ย บ้านดันอยู่ใคร teleport ไปตีบ้านมันไหม tele อะข้างหลังข้างหลัง เออสวย
สวย
อุ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
อืม
หน้าอยากอมให้
เฮ้ย
อันนี้อีดอกมานี่
ตอนนั้นเลิศมากอี Autty เปิดดอกไม้ดัน
เออ
เอ้า เอ้า
ว่า
ตีบ้าน
เฮ้ย
ดาวคิว
ตีบ้านไปเอาบ้านไปเอาบ้านไปเอาบ้านเดี๋ยว
วาตาคิวเลยอะไรอ่ะ
ว้ายเรื่องลาดเนี่ยเรื่องลาดที่หนึ่งจริงนะมึงอ่ะ
จะมังกร เจ็บเจ็บเจ็บ
แตก
เอาอีกแล้ววันนี้เป็นอะไรอ่ะ
นี่มันให้กูเลยไอสัตว์
ไม่มีสติมันบังอะไรอ่ะบ้านตีค่ะ วันนี้ไม่มีสติพี่ชูเป็นไรเปล่า
นึกว่าจะไปเอามังกรก็เลยแบบไม่ไป
วันนี้พี่ชูไม่มีสติค่ะเป็นไรเปล่า
ไม่ตอนแรกที่มันโดนป้อมตีแล้วมันเดินหนี
ตีตี ตี
กำลังตีอยู่กำลังตีกำลังไปช่วยตีอยู่
ฉันน่ะฉันก็เลยโดนตีแทน
ไม่พี่ชูไปเดินเดินไปก่อน
กำลังตีอยู่
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ชนะชนะ
ทำได้ไหม สิบวิ
เฮ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยไปเอามังกรดิ
เดี๋ยวพี่ไปตีเองตีไปเลยแต่แต่ต้องถอยให้เป็นนะตีได้แต่ต้องถอยให้เป็น
มังกร
ไว้ในบ้านในบ้านจบได้เลยเนี่ยจบได้เลยไม่ต้องเอาแล้วมังกรอ่ะ
เพราะจะ เออตีไปเลยตีให้
งั้นหนูขอหนูขออีดอกนี่น่ะหลายรอบละ
จบ
เออหลายรอบแล้วเอาอีดอกนี่ตีตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
เออเอาสิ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  เอาสิ
เอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วค่ะ
จบ
เฮ้ยกูชนะได้ไงอ่ะ
เพราะว่าแจ๊บ
ซาน่าค่ะไม่ใช่ทาน่าซาน่าค่ะ
แจ๊บกับซันน่าช่วยค้ำให้ค่ะ
เฮ้ยทำไมกูลาดเก่งจังอ่ะ
บนด้วยค่ะ มึงล้าอย่างเดียวนะที่มึงอ่ะ
ดอกไม้กู
เราสองคนเป็น